แดงมันเนี่ยเงินบาทซื้อทอง
ซื้อซองขาว บาทสองบาท
อีกทองจดหมาย เออโอเคโอเค
สองซองลูก
กลับไปเลยเนี่ยซะเด้อโอเคนะ
สอง
จ้า เออ
ถ้ามีกล้วยซุปกับปันมาใส่สองหน่วยผมมีโอเป็นหยัง
มากล้วยมากล้วย
บ่มี
มะกล้วยทุกมีบอีตู้
บ่มี
แล้วก็ไปซื้อข้าวต้มมาใส่ขนมมาใส่จากสองห่อ
ขนมขนมไป
ขนมไข่ขนมหยังนะ
ขนมข้าวนี่
อาหารผู้ใหญ่นะไปนะอี
อี
ขนมนะหัน
โด
ยุย
บ่มีบ่
อืม
ฮะ
น้ำบอนขายนะ
บ่มีได้มีแต่กระเทียมกับหัวหอม
ได้เลยข้าวต้มนะ
ข้าวต้มได้ได้เหลือแต่ขนม
ขนมขนมมาใส่ในกระทงนี่นะ
เออขนมขนม
ขนมมาใส่
เออขนมเพียงก็ได้ขนมปังขนมเพียงนี่
เออขนมมาใส่ในกระทงนี่นะขนมมันนันดา ท่านเพิ่นขนมเพียงก็ได้เบิด
บ่ที่มาใส่ผ้า เสื้อผ้ามัน
เออ
เออ โอ้ยมาม่วนแต่มันมางามหัวยุ่งยุ่ง
มือเดียวก็หมุน <laughs> สองมือสั่น
อะไร ซื้อซองเจ้าน่ะสิไปวันน้ำเขาเขาบอกไปซื้อซอง ซองเจ้าหมายบอกมันสองบาท ได้เบิด เดี๋ยวนี้ยังไม่ต้องไปเด้อ
เปลี่ยนเบื้องหน้าปั๊มอะ
จ้าจ้าขนมอันใดก็ได้มาจากอันสองอันนี่
เก่งเทะต่อเคนเบื้องครับ
เด็กนี่ ก็บอก เออเอามาลูก
มันบอลปิด
มาดูมาดู บอกอีนี่หาซองให้เลยซองจดหมายน่ะ ไม่ใช่วิ
น้อยกระเป๋าแพงปี
ไอ้วิคือได้เชียว มันมีกระทงใส่อาบาท
อืม
เออ
บอกมันแก้วในเสือแก้วในเสือ
หนาว
ตะลึง
ไปบอกพี่วิมาหาซองให้หน่อย
ตะลึง ตะลึง
ฮัลโหล
ครบแล้วบ่ในเฮือนนะ
ข้อเบิดละบ่
แล้วมาจ้างอีกแล้วนะ อืม
เอ้าแค่ละบ้านนี้แล้วสาธุสายมาพ่อป่านนี้ โอ้ยพ่อพี่เดชปัจเจ มาเหลียว
เจ้าไว้เฉยไม่เฉย
แค่ละในมือนี้อันเนี้ยโอ้ยค่อยกะว่าบ้านนี้แล้วเด่นเฮงกล้าทั้งมาพันเฮงแข็งแค่ละในมือนี้
เฉยไม่ซองอยู่บ่
เฮ้อละในมือนี้อันเนี้ยโอ้ยค่อยกะว่ามามือนี้เทียนถูกเพิ่นลองแล้วได้เทียนละทองเพิ่นใส
มันบ่ให้ปิดแล้ว
เทียนละดวงดอกไม้เทียนใจเพิ่นว่าบานดีโน
เดี๋ยวใส่มันหันก่อนมันจะขัดเทียนนะ
ค่อยกะว่ามามือนี้มีเวียกดอกเพิ่นว่าน
เออจิ้งใส่แต่หวานนี่
โอ้ยฮาละมามื้อนี้มีการดอกเพิ่นใส่เวกตับตีตับไตการใส่ให้รับรองสาธุ
หนาวปิดลูก
ของเพิ่นนี่ปิด
สิบปีจังเห็นหนา
เอาจิ้วใส่เรา
เทียนละแนวแล้วเศร้าฟ้าจึงเห็นกันได้นอสิบปีลำ เศร้าปีลำจะเห็นโอ้ มายามัง เนี่ยนั่นแล้วอันเนี้ยโอ้ยแค่ละบ้านนี้แล้วเขาคือเล่าเห็นเจ้าเธอเดียวเลี้ยวได้
เอา ซองมาหนึ่งซองขาว
ค่อยกว่าสาธุมาหัวเลี้ยว เฮ้ละมาหัวเลี้ยวเลี้ยวขั้นบ่ได้กลมนาอยู่ได้ขั้นไงตาอยู่เปล่าได้เนื้ออันเนี้ยโอ้ย
ซองขาวแน่เจ้าว่าเจ้าเห็นอยู่ซองขาว ซองจดหมายนี่นะ
ค่อยกว่ามามือนี้
อันหนึ่งก็ได้
แค่ละมามือนี้เลี้ยวค่อยกว่ามากะปันแล้วได้ ผู้ละพันกะตอนขั้นหัวดอง บนเจ้าอยู่
ซื้อขนม
โอ้ยฮะละบัดนี้แล้วของกินพร้อมกันได้ถึงปากแล้วได้อันเนี้ยโอ้ยบัดนี้แล้วของฝากพร้อมกันได้ถึงใจ แค่ละมาเมื่อนี้ขั้นขอส่วนตารางเราเบิ่งดูมาขอเข้าตารางหงเบิ่งดู แค่ละมาเมื่อนี้ซุ่มเจ้าเอินคอยกาการ เมื่อนี้แล้วซุ่มเจ้าวาน คอยกาซอย โอ้ยแค่ละบัดนี้แล้วเจ้าไปเอิ้นจ้อยจ้อยหูน้อยกะแงฟังสาธุบ่ได้ตีแกหน้าดอก แค่ละดำบ่แดง บ่ได้ว่าเนี่ยโอ้ยบ่ได้บักแกหน้ามือสี่บอกเอาแค่ละจำเป็นแล้ว ถ้าละจำเป็นแล้ววันเนี้ยโอ้ยแค่ละมาวันนี้แล้วมีเวียกจะวานมีการเจ้าไส้เวกตับตีตับไตการใส่การรับรอง แค่ละมาวันนี้แล้วค่อยกะบานเนี่ยโอ้ยขั้นขอเบิ่งเขาแกงเบิ่งดู มาวันนี้ขั้นขอแผง ข้าวหนึ่งเหลวค่อยกะว่ามาขอส้มตารางเล่ามาขอเข่าตารางหง ห้าละมาว่าแล้วทางหลวงบ่ให้ควาง โอ้ยมาว่าแล้วทางสร้างบ่อยตันได้เนอะแค่ละตั้งเมื่อให้บ่อยแฟนน้ำนา มาว่าแล้วทั้งเมื่อหน้าบ่อยแฟนน้ำไว้ทางกระบ้านบ่อยไกวขันดินถุ่มได้เนอะพร้อมกันเปิดปองไส้ ห้าละไก่ปองน้ำสาขวน้ำบอดปงเปลวได้เนอะอันยาโอ้ย ค่อยกะว่ามือนี้แล้ว ห้าละมาว่าแล้วไข่กระเจียวห้อยให้เห็นห้อยแม่น้ำทางมึงลูกเปิดปากกังให้เห็นส่วมบอนนอนจัดเป็นตอนนอนลงเป็นบันเห็นละจัดเป็นบันคันคอบัดเสียว ห้าละในมื้อนี้ซุ่มเจ้าเอิญข่อยกาขานแล้วได้ซุ่มเจ้าว่านข่อยกาซอย เจ้าไปเอิ้นจอยจอยหูหน่อยข่อยกาฟัง โอ้ยหาละมาแล้วอันยาโอ้ยข่อยกะว่าสาธุทั้งเจ้าที่ผู้อยู่นั่น แค่ละทั้งเจ้าฐานผู้อยู่นี่ก็ตามทอนเนี่ยโอ้ยทางหลวงบ่อยกว้างทางสร้างบ่อยตัน พร้อมทั้งคุณพระพุทธเจ้าผู้อยู่หอกงก็ตามทอนคุณพระสงฆ์อยู่หอค่ายคุณด้านมัง ผู้เป็นใหญ่ เหลวคุณพระพุทธถือขันคำก็ตามตอน แค่ละบ้านนี้แล้วฮะแล้วคุณพระธรรมถือขันเกลียวแล้วแค่ละมาแล้วสาธุผู้เขาเข้าไปหา โอ้ยขั้นกลมตาเข้าไปสู่ วันนี้โอ้ยบ่ได้กลมเป็นเล็ก มาเมื่อนี้บ่ได้เต็กเป็นน้อยถอยลงให้เป็นตามดอกไม้ความหนักก็เมื่อพื้นดามักหอยไปกะว่ามือนี้เร็ว เมื่อเลี้ยวทั้งพ่อดำเงินดีกับตามทอนทั้งแม่ผีเงินญาติอันเนี้ยเอ้ยทั้งแม่ลำจะบ่เล่ โอ้ยทั้งแม่เจบ่นาง ทั้งเจ้าเจ้าบนเยือน แน่แล้วฮะละท่านเจ้าเฮือนบอดอยู่อันเนี้ยเอ้ยไปกะว่ามาหอเลี้ยวเลี้ยวตาลักขอเยี่ยมไป
โอ้ยดีมันก็นิ่งโลด
มือนี่แล้วตาหน้าเอขอเยี่ยมซองก่อนเยอะตามองกองสอดส่องขันมองดูเลี้ยวได้ ไปกะว่ามาหอเลี้ยวพอจบสิได้ทำ แค่ละมาว่าแล้วบ่งามสิได้บอกเอาบุดูบอกใส่วายเล่าเบิ่งดู
นั่งลงก็จะ
บอกใส่เก้าวันนายเจือเอาได้เนอ
แม่ นั่งข้าง
มีถอยซุ่มหมู่เจ้าบ่ให้อำ
เออ
ห้าละจำเป็นแล้วมีคำอย่าได้เสื่องอันยาเอ้ย ไว้กะว่าบัดนี้เร็ว ห้าละบัดนี้แล้วใครก็เจหอยเห็นห้อยแม่น้ำทางเบิ่งดูเปิดปากกังให้เห็นสวมบอนนอน โอ้ยฮะละจัดเป็นตอนนอนลงเป็นบันจัดเป็นบันกันขอบาดเสียวเบิ่งดูคนผู้นี้บัดสิลมน้ำสากกาย ห้าละคนผู้นี้บัดสิตายสักไหวปีนขึ้นมา กันของเก่า โอ้ยคำแดงโอ้ยขั้นสิตายจ่อยจ่อยอ้อยไว้กะเราคืนเอาเบิ่งดูแค่ละในมือนี้
อืมพอพอ
ห้าละในมือนี้มาแล้วอาราธนาบ่ดูทั้งจะมนหูกา โอ้ยทั้งจะมาผู้เคยกระตำทอนมนหลงเตบ่เอามนเข้าเตบ่วาน
ใช่ยังไม่ปาด ปาด
สาวนางอ้อเพิ่นผู้ถือเบ้แดง
เอ
ฮะ
เอใส่ดู
ห้าละพันนี่แล้วสาวนางแพร ถือไก่เสียงอันเนี้ยเอ้ยสีโคตรเป็นเจ้าห่านป้องกันอยู่ตั้งขวาเบิ่งดู
มีช่องในนี่ละมีอยู่เด้นะภาษานี่มันคือว่าบ่มี
เงี้ยแล้วเขาแบ่งเอ้ยมาแล้วจันสีดานวลนางอยู่ดาวทั้งซ้าย ไอ้เหลี่ยน้องทั้งสอง เจ้าพร้อมพำ
ห้านะ
โอ้ยห้าละพันนี่แล้วพี่และน้องใส่ใส่ลูกแม่เดียวเอาเบิ่งดูกระเบงเอ้ยย่ำเพิ่นอื่นให้ไว้ขานเบิ่งดู
เออ
อืม
เงี้ยแล้วมาแล้วย่ำเพิ่นว่าในซอยเอิ้นจ่อยๆหูน้อยให้ฟังเบิ่งดูกระเบงเอ้ย บ่ติแกหน้าดำบ่แดงบ่ให้ว่า แค่ละมาแล้วพักแกหน้ามือสีบอกเอาเบิ่งดู แล้วขั้นลุมพร้อมกันที่ขวาบาย
โอ้ปวดขา
โอ้ยฮะละมื้อนี้แล้วแค่ละลายกายขวาแพรวเบิ่งดูคำเพลงเอ้ยก็กะลงกุตาผาเบิ่งดูหากะลงกุตานาง แค่ละในมื้อนี้บ่อยไปข้าข้างเถียงให้สูบยาได้เด้อ ม่อนเอ้ยบ่อยไปข้าข้างเถียงนาขั้นเขียวหมากเบิ่งดู มาว่าแล้วบ่จบสิได้ถามแล้วได้
เออ
มาว่าแล้วบ่งามสิได้เบิ่ง โอ้ยขั้นตาขวาลงไปเบิ่งป่องไตแค้นตาซ้ายเบิ่งป่องเทิง ตั้งแต่มาแล้วจับแล้วนอกเบื้องต้นขลุนเล่ให้เบื้องเงินเบื้องดูจับเบื้องต้นขลุนข้อต่อความ โอ้ยฮาละมาหัวแล้วขึ้นถึงคือพร้อมกันเลยมุนเอ้ยไปกับว่ามาหัวแล้วขึ้นถึงเปพร้อมกันลำเบิ่งดู
แม่นแล้วคำบอก
แค่ละแนวนั้นแล้วเดือนมืดขี่ม้าซ้ำเดือนดำขี่ม้าพายละสวยพ่อไง ขี่ม้าเวิน โอ้ยคำเบ้งเอ้ยมันจังหนึ่งห้าคอยห้องเหียกเอินน้ำกุนดอกให้ขัน เดี๋ยวแต่แล้วห้าร้อยวันน้ำหลังให้จอยเอิ้นจะจ่อยหูน้อยให้แยกสร้างเบิ่งดูหันมาฟังความข่อย และเสียงพูดก่อยยังสิได้ตามทางใดขั้นตีปีตามข้างหน้ามีผ้าตามข้างเสียม ข้าละจำไปแล้วหาละมาแล้วสอกเป็นพื้นบนหน้าเบิ่งดู โอ้ยข้าละสอกเป็นบาบอนที เบิ่งดู ตกฝ่าเฮือนของเพิ่นอยู่ทางในเบิ่งดู ข้าละบัดนี้แล้วหาละไก่ฝ่าเฮือนของเพิ่นอยู่ทางนอกประตูในมีผู้ใส่แลตอกบ่น้อง แค่ละจำไปแล้วประตูนอกมีผู้ใส่ไหลดันบ่นอคำเพงโอ้ยคนผู้นี้สั่งบ่ซึนกายัน คนผู้นี้สั่งบ้านต้องย่องไปมา บ่คือเก่า เหลวห้าปากเอาเข็นจ่าตานต่อดอกเมาเบิ่งดูเห็นละบัดนี้เลว ห้าละตรงมาในปีนี้คนผู้นี้บ่นางเกิดเป็นคนแล้วได้ โอ้ยบ่นอนเกิดเป็นเสียนหัวใจเวียนเป็นมาปิน งัวและควายใส่มาถกกินยอดห้าละสร้างและมาใส่มาถอดกินใบ ท่านนี้นายนี่เรามันบ่มีดอนซ้อนนะลุมซุ่มซุ่มเฮาบ่คือเก้าอ้าปากว่าจาตานดอกตอดอม แนวนั่นแล้วฮาลาจำเป็นแล้วขั้นนี้นายนี่แล้วไปเลยบ้าน พญาบาลได้หลายบอนข้าเพงเอ้ยใส่ยาหลวงอีนางน้อยสั่งบ่ขาด แนวนั่นแล้วฮาลาใส่ยาลาดอีนางน้อยสั่งบ่หายาไม่ท่าใดละบ่ดีเดหนูคำเพงเอ้ย บันจังหนึ่ง บันจังหนึ่งแล้วหอนสิดีมีผู้หามาใส่หอนสีไข่มีผู้หามาตืมโบ ค่อยกะว่าเอาเบิ่งดู มีผู้มาขี่หัวตังสร้างมีผู้มาขี่ลูกข้างอีนางลาตังเออบ่นง โอ้ยฮาลาบัดนี้แล้วค่อยกะว่าสาธุ ขั้นเจ้าที่ผู้อยู่นั่นเจ้าฐานผู้อยู่นี่กะตามตนแค่นตาดินบ่ได้แย่ขึ้นฟ้าบ่แนวนั้นแล้วตายาบ่ได้แย่ขึ้นบน บ่ได้อุกลุกว่าปันไฟมั่วมืดไฟบ่ไม้แม่น้ำสังมาว่อนแผ่นดินเอาเบิ่งดูคำเพงโอ้ยไว้กับหน้าคองอละแง่หาเงินเบิ่งดูบ่ได้กับหน้าคอเอาไว้กับต่อความ
เออไป
เงี้ยได้แล้วขลาตังเวเล็กบ่ได้เข้ามาทองตังเวียงทองบ่ได้เข้ามามาอยู่สืบสร้างหกกว้างให้อยู่ดีไปดูวันเนี้ยโอ้ยไม่บ่ได้เอามาสีบ่โน ซุ่มหมดเจ้านั่นแล้วห้าลาผีบ่ได้เอามาต้องของจังไรบ่มาพาลงนาลาอีนางน้อยบ่บ่ดีเอาเบิ่งดู ทั้งเจ้าเย้าซุ่มเจ้าขันวนเยือน โอ้ยให้ละบ้านนี้แล้วทั้งเจ้าเงินบ่อนอยู่กะตามถอนทั้งแม่ลำเจ้าบ่เล่แม่จีเจ้าบ่หนัง ให้ละตรงมาในปีนี้มันกะต่างปีกายแล้วได้ ว่าควายตายบ่กินยาขั้นหมาตายมันบ่เฮา เดี๋ยวคำเพลงเอ้ยมันจังหนึ่งตาตายมันบ่ดินมันเป็นหมุงถอยหน้า
ตั้ง ไฟตั้ง
แค่ละบัดนี้แล้วค่อยกะว่าเบิ่งดวนยาโอ้ยขึ้นเทิงคูให้เล่เบิ่งดูขึ้นเทิงเป ให้ลำเร็ว ทั้งเจ้าเยาซุ่มเจ้าขันวนเยือน ฮาละในมือนี้ทั้งเจ้าเงินบ่อนอยู่กับตามทอนนั่นยาโอ้ยค่อยกะว่ามาห่อเร็ว ทั้งพ่อดำซุ่มเจ้ากันเนื้อดีทั้งในปีวันอาจกับตามทอนนั่นยาโอ้ย บ่ได้กันหนาของงอเงเจ้าห่างเงิน โอ้คำเพลงเอ้ยเอาเบิ่งดูบ่ได้กันหนาคอเอาไว้กันต่อความ มันจังนึงนั่นแล้วตั้งแต่ฟ้าห้องความบ่ลืมความเจ้าเอิ้นสั่งดอกห้าละฟังเสียงฟ้าห้องมาลืมเป็นตามบ่ลืมเจ้าสั่งความ ลูกสาวจะบอก
ลูกไผ่จ้ะ
ลูกไป ตั้งแต่บ้านนี้แล้วค่อยกะว่าถามในห้องของประจำบทเตงบ่รู้ถามในห้องของเพิ่นบทเตงตาม โอ้ยทั้งละเสื้อแม่ลาย เนี่ยนั่นแล้วหาลาใส่ไม่ลองเสื้อพี่น้องใส่ใส่ลูกแม่เดียว ข้าลาตีกันเขาสำเภาเดียวเกี่ยงไว้ห้อยอยู่บ่คำเพลงเอ้ยค่อยกะว่ามือนี้เดียวแค่ลาตีกันเขาเป็นเสียนตนเดียว โอ้ยหาละพร้อมกันเยอะคือปีแมงครับเบิ่งดู ข้าละรับกันเยอะให้คือปีแมงดาตีกันขึ้นบึ้มสีใบหัวหมา เนี่ยนะเนี่ยโอ้ยหาละตีกันขึ้นบึ้มเศร้าหว่ำจีเตียงขายเห่าหุ่นเก่าหวมกระสวยบ่โน หรือว่าคนผู้นี้เพิ่นก็ไปบ่คล่อง แนวละแล้วอันเนี่ยเอ้ยหรือว่ามีของสร้างบ่งามบ่โนไปบ่จุบพร้อมกันถามบ่งามพร้อมกันบอกบ่ดูขั้นละบอกใส่หูยังสิเล่า แนวละแล้วขั้นละบอกใส่เก่าวันหน้าสิเจอเอาบ่โนอันเนี่ยโอ้ยค่อยกะว่ามีฮีดเพิ่นกะปอง แนวละแล้วมีความเพิ่นกะเตง ฮีดเจ็บเตียงของกะได้เตียงตามเบิ่งดู
ในรีดยังไงเขารีดประตูนะ
คนมีแล้วหีดขายังไหลนะนี้
ในรีดประตูโต๊ะเต้ง
เนี่ยแล้วคาราบานี่แล้วอีไทยยังลองอีน้องผมก็ได้เต็งตามเลยเสื้อบ่มีติดแถว แค่ละบันนี้แล้วเนี่ยบ่มีติดต่อ กะตามทอน ค่อยกะว่าเอาเบิ่งดู ตั้งแต่ไหนมานี่อันเนี้ยโอ้ยแห่ละคุณพระพุทธอยู่หอกงกับตำทอน คุณบาสงอยู่หอข่ายคุณธรรมะ ผู้เป็นใหญ่ เหลวทั้งพ่อดำจะวันดีแม่ตีจะวันอา ถ้าละในมือนี้ทั้งแม่ลำจะบ่เล่แม่เจจะบ่นางเจ้าย่อบนหย่อนเจ้าเงินบ่อนอยู่ โอ้ยค่อยกะว่าบุญวันยาโอ้ยรักบ้านเจ้าผู้เหลือง แน่นแล้วหลักเมืองเจ้าผู้ เอา ทั้งหลวงปู่เจ้าอยู่หน้ากระตำทอน ห้าแล้วแน่แล้วทั้งหลวงตาเจ้าอยู่ให้อันเนี้ยโอ้ยบ่ได้กันหาของงอเงี้ยหาเงินบ่นอบ่ได้กันหาขอไว้กันต่อความ ข้าละจำไปแล้วข้าละฟ้าห้องตึงสันยืนซึ่งอยู่ใต้ลางเทนอฟ้าห้องปางยืนข้างเมคันไหน ข้าละจำเองโอ้ยสุมุเจ้าได้แล้วบ่วันที่ไหนใครบ่นอบ่วันใจให้ป่วย เหลว
เออมันดีมันเศร้าแหละ
สร้างเป็นเรื่องลางคือน้ำอยู่กับปางเลยโอ้ย
เออ
บันจังหนึ่ง ท่านตะบินมาฮอดลอดฝ่ามาถึงกัดน้ำทอนบ่ได้ตีแกนาขั้นดำแดง บ่ได้วาง โอ้ยคำเพ่งโอ้ยบ่ได้ตีแกนาแล้วไปสี่ใส่ไผ่ยำยาโอ้ย ขั้นละได้สั่งมามาใครได้สั่งใจมาว่า ขั้นละเจ้ากับข่อยจากกันในมันของเจ้ากับข่อยเจ้าว่าไว้ของกันไว้นาสร้างมาสู่โลกเบิ่งดู ขั้นละบัดนี้แล้วตรงนี้สร้างมาสลอน ไฟกว่าทั้งแขนหลวงผู้ปันเบาแนวนั้นแล้วเข็นเท่าผู้ปันคิง โอ้ยอันนี้เอ้ยผู้ปลูกเป็นตนปันคนเป็นซื้อกระตามท่อนแล้วไฟกว่าสาธุลบตาปีนเบิ่งดู ห้าละลบตาปีนปีนขึ้นมาของเก่าปีแล้วความจะแข่งแล้วตามหงายแล้วทั้งเจ้าให้ซุ่มเจ้าตรงขวา เมื่อนี้แล้วอันเนี้ยเอ้ยทั้งเจ้าหน้าทงกวางบอลทางหน้ากาวานทั้งเจ้าห่วยบอลย่องเจ้าคองบอลยัง ห้าละในปีนี้แล้วค่อยกะว่าทั้งผีเปียดอยู่ในหนองกับตามทอน โอ้ยทั้งผีของอยู่ในบุง เลี้ยว ค่อยกะว่ามือนี้แล้วผีเปียดเจ้านาล่า ห้าละในมือนี้ผีไพ่เจ้าในเวเดือนมือบ่ได้ขี่มาซ้ำบ่นอ ขั้นเดือนดำบ่ได้ขี่มาไปสวยพ่อง่ายขี่มาเบิ่นเดียว มาหอดเดียวห้องแยกอุ่นน้ำกุนในขานเลย โอ้ยฮะละพันนี้แล้ววันน้ำลังไอ้ซอยมันจะจ่อยหูน้อยไอ้แยงฟังกูปีก็ได้กินข้าวห้างบ่นอ เนี่ยแล้วขั้นกลางปีกินข้าวเมาไปปีมากินข้าวไม้นกหน้าไทยนางลาบ่อยู่เลยแล้ว ย่ำเศร้ามุมมูเจ้าใส่มาแดง ขั้นละพันนี้แล้วย่ำแรงหอยงาม่วง เลี้ยว ซุ่มมูเจ้าบ่ได้เฮ็ดให้นางน้อยให้เป็นดำบ่นอ
อืม
เนี่ยนั่นแล้วฮะละสมมุติเจ้านั่นแล้วบ่ได้ทำให้นางหลาเป็นไข่ขาลงไอเป็นปล่อยมันบ่สมบูรณ์วันคิววันไหนอยู่ดี ไม่บ่อยมีมาสี่ผีบ่ได้มาตองของจังไรบ่มาพาโอ้ยคำแพงเอ้ยลงน้ำลายนางน้อยสังอยู่ดีเบิ่งดู ตั้งแต่ในมือนี้อันเนี้ยโอ้ยขี้รถเจ้าเสียเวนมาเงี้ยแล้วใด ห้าละในมือนี้เสียวเสียงเดือนดาวสองแท่งกับบองไต สายกีฬาลงใดใส่ใจ พันยังอยู่ เร็วคนผู้นี้นะแล้วแม่ผู้นั้นแกยังหักปานเตง คำเพลงเอ้ยฮาละคนผู้นี้นะแล้ว เอ้ยและน้องกันยังเพลงปานไข่ฝนตกบ่อยดุงขั้นไปนะ ขั้นละมือนี้แล้วขั้นละไม่ในป่าบ่อยกูคูดามาเบิ่งดูเดือนมืดขี่มาซ้ำแล้วใด ขั้นเดือนดำขี่มาพายสวยบ่ง่ายขี่มาเวิน โอ้ยขั้นเราให้เอิ้นน้ำกุนในการว่านน้ำหลังให้ซอยเอิ้นจ่อยๆหูน้อยให้เงียงฟังเอาเบิ่งดูทางแขนหลวงผู้ปันเบา เงี้ยนั่นแล้วทางแขนเท่าผู้ปันขิ้งกับตำทอนผู้ปันลูกอีนางน้อยเป็นตน ขั้นละนายเมื่อนี้ผู้ปันคนนี้นางหลาขั้นเป็นซื้อ เดียวสาวฟ้าเพื่อนผู้ทรงมาเห็น ห้าละนายเมื่อนี้อันยาเอ้ยสาวแขนเพื่อนผู้ทรงมาเกิด เมื่อนี้แล้วห้าละจุดกำเนิดมันเกิดกับโตเดนอนเนี่ยโอ้ยสาธุ ข้าละตับปอใส่ของทางในบ่คือเก่ากับตำทอน ห้าละนายเมื่อนี้ตับปอใส่ในเนื้อบ่อยู่ดี ข้าละคนผู้นี้ตับเป็นตับไม่งอดปอดเป็นปอดแมงใหญ่บ่นอนเนี่ยโอ้ยสาธุได้สมัครคอยไข่เบิ่งดู แค่ละได้ใส่ใจข่อยว่าเจ้ากับข่อยจากกันมันกับของเจ้ากับข่อยเจ้าเว่ากับของกันเหลว เจ้าฟ้าเพิ่นผู้ทรงมาเห็น คำแพงโอ้ยฮะละพันนี้แล้วเจ้าแสนเพิ่นผู้ทรงมาเกิด ฮะละจุดกำเนิดมันเกิดกับตัวสาธุ ฮะละสมมุติเจ้านั่นแล้วที่ปอดก็ย่อยจีนห้อยได้กลางยาง โอ้ยฮะละติดตามต้นตามต้นตามไรติดตามต้นน้ำกลนมอมอีนาง ขั้นละมาไว้แล้วอันยาโอ้ยฮะละสมมุติเจ้านี่เลี้ยว ไพ่ไทยเจ้าบ่มีบทผงไพ่ถงขั้นบ่มีไว้ไรใส่ใจแก้วอีกพอ เมื่อนี้เนาะอาปะว่าจะต้านต่อดองเอาเบิ่งดูเอาไว้แน่คือเมขวัญบักเอาไว้คักคือดังตายเห็น ฮะละพ่อเจแล้วอันยาเอ้ยไว้หน้ามาหาเบิ่งดู ไว้ตาขึ้นมาสู่สู่กันกับบอนนาง เบิ่งดู เจ้ากับข่อยจ้าว่าให้ของกันเบิ่งดู ข่อยก็บ่ให้ลบลายลีน เงี้ยแล้วบ่ให้ปีนหลายความพ่อใจแล้วลูกตาปีนปีนขึ้นเมื่อของเก่าปีแล้วผมจะเข่งเลี้ยวสั่งสาวไง